สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทริคดีๆ มีให้ทุกวัน กับดิฉัน SATINEE KANGHAE ค่ะ ทริคดีๆ ที่ดิฉันจะมาบอกสู่คุณผู้ชมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ รู้กันหรือยังคะว่ากรมสรรพากร เปิดลดหย่อนดอกเบี้ยเงินกู้บ้านโดยไม่ต้องใช้เอกสารแล้ว รายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ กรมสรรพากรได้อัปเดตรูปแบบการใช้สิทธิ์ เงินกู้ซื้อบ้าน เช่าซื้อ หรือสร้างที่อยู่อาศัย โดยไม่ต้องใช้เอกสารแล้ว โดยสัญญาเงินกู้ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ผู้กู้สามารถใช้สิทธิ์ได้รวดเร็ว สอง ไม่ต้องใช้เอกสาร สาม แจ้งธนาคารหรือผู้ให้กู้ยืม ส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดบนหน้าจอได้เลยค่ะ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านไม่ต้องใช้เอกสาร สำหรับสัญญากู้ยืมเงินที่เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป บุคคลธรรมดา ผู้กู้ ทำสัญญากู้ยืมเงิน เพื่อซื้อ เช่าซื้อ หรือสร้างที่อยู่อาศัย และประสงค์ใช้สิทธิลดหย่อน แจ้งผู้ให้กู้ยืม แจ้งธนาคารหรือผู้ให้กู้ยืมให้ส่งข้อมูลดอกเบี้ยเงินกู้ยืมให้กรมสรรพากรในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์ของผู้กู้ ใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ไม่ต้องเก็บหนังสือรับรองดอกเบี้ยเงินกู้จากธนาคารหรือผู้ให้กู้ยืม ผู้ให้กู้ยืมได้แก่ ธนาคาร บริษัทตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจเครดิตฟองชิเอ ประกันชีวิต และกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ตรวจสอบรายการค่าลดหย่อนภาษีด้วยตนเองผ่านระบบ My Tax Account ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทันสมัย สะดวก ปลอดภัย ไม่ต้องเก็บเอกสาร ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินกู้ซื้อบ้าน เงินเช่าที่อยู่อาศัย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ